สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทาง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC บอสบิ๊ก ฟาดกลับเดือดสุดๆหลังเพจดังออกมาโพสต์ด่าบอสบิ๊กแบบนี้ เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับเพจดังอะ เพจเดียวนั่นแหละครับพี่น้องเพจคุณยายนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวานเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับกลับมาทวงถามนะครับพี่น้องถึงค่าเลี้ยงดูนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับติงจุดๆๆนะครับพระบิดาทั้งหลายแล เงินเลี้ยงดูลูกคือกล้าต่อเหลือแค่ สองหมื่น ต่อเดือนว่าซั่นครับพี่น้อง คือกล้าต่อเหลือแค่ สองหมื่น ต่อเดือนล่ะไหนว่ารายได้เป็นล้านต่อวัน งานก็เยอะขายตั๋วแต่ละทีล้านแตกพะนะว่าซั่นครับพี่น้องนะครับคุณยายมาแซวว่าคือกล้าต่อค่าเลี้ยงดูเหลือเดือนละ สองหมื่น ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับบัดที่นี่หลังจากนั้นนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นนี่ครับพี่น้องบ่ยอมครับเพิ่นเข้าไปโพสต์ฟาดกับในโพสต์ของทางคุณยายเลยนะครับจริงๆอ่ะมีหลายโพสต์พี่น้องนะครับบางคนก็บอกว่าศึกษาข้อมูลแน่อยากแซะกะหาข้อมูลแน่ประมาณนี้นะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าเพิ่นจ่ายล่วงหน้าไปเป็นปีแล้วประมาณนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าบอกว่าค่าเลี้ยงดูเดือนละ สองหมื่น นะครับพี่น้องถ้าสมมุติว่าเป็นเดือนละ สองหมื่น ตามที่ทางเพจคุณยายเพิ่นอ้างมา FC ท่านนี้เพิ่นมาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็มีเหตุผลมากๆสำหรับ FC ท่านนี้นะครับเพิ่นบอกว่า สองหมื่น คิดว่าเพียงพอเพราะนี่คือคนละครึ่งว่าซั่นครับพี่น้อง เท่ากับว่าต่อเดือนคือ สี่หมื่น ยังไม่รวมค่าเทอมค่าประกันต่างๆที่คนละครึ่งที่จ่ายไปแล้วว่าซั่นครับ ส่วนที่บอกว่าเพิ่งจ่าย ก็คดีมันเพิ่งตกลงกันได้จะให้เขาเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนไหนว่าซั่นครับเพราะว่าเพิ่งตกลงกันได้เนาะครับประมาณนี้แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ชี้แจงตั้งแต่ออกจากศาลแล้วว่าจ่ายล่วงหน้าค่าเลี้ยงดูค่าเทอมค่าประกันล่วงหน้าไปแล้วหนึ่งปีนะครับชัดเจนนะครับ FC ท่านนี้เพิ่นเข้ามาบอกนะครับ ถือว่าเขาดูแลในส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบได้ดีแล้ว พ่อบางคนแยกทางกับภรรยาบางคนไม่ได้ support ขนาดนี้ ถูกต้องมากๆครับขอนี้นะครับ ด้วยซ้ำว่าสันครับพี่น้อง เผลอๆได้ฟ้องร้องถามหาเงินค่าเลี้ยงดูเสียอีกว่าสันครับ ท่านต่อมากับมาคอมเมนต์บอกจะเอาอย่างเดียวนะครับ ท่านต่อมากับมาคอมเมนต์เสริมว่าจริงที่สุดค่ะว่าสันครับพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เพจคุณยายนะครับ พี่น้องยังบ่หยุดเด้อครับเพิ่นก็ยังถามหาอยู่บ่เซานะครับ ได้แวะหาบอสบิ๊กเรื่อยๆนั่นแหละครับพี่น้องล่าสุดก็ออกมาแซะนะครับว่าค่าเลี้ยงดูคือกล้าต่อรองให้เหลือเดือนละ สองหมื่น ว่าซั่นครับ FC ก็เข้าไปฟาดเลยครับว่า สองหมื่น นี่มันคนละครึ่งแม่นบ่ครับพี่น้อง ตกเดือนหนึงก็ สี่หมื่น ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ถือว่าเพียงพอนะ ประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับมื้อนี้ผมเอามาอัปเดตข่าวสารสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ